ฉันว่านะสถานการณ์แบบนี้อ่ะดูท่าจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะนี่เจด้าเชอรี่จ้าไม่ต้องร้องไห้นะฉันว่าเรื่องนี้อ่ะมันมีอะไรบางอย่างแปลกๆอยู่นะ <laughs> อะไรบางอย่างแปลกๆอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวฉันขอนึกก่อนนะเฮ้ยจริงด้วยนะฉันว่านะฉันน่ะจะต้องทำอะไรบางอย่างซะแล้วอ่ะเจด้าเธอหยุดร้องก่อนนะเรื่องนี้อ่ะฉันว่ามันต้องมีวิธีแก้ไขปัญหาสิ <laughs> จะแก้ไขปัญหายังไงเหล่าเชอรี่ <laughs> นีออนอ่ะก็ไปแล้วกลับบ้านกับฟุ้งฟิ้งไปแล้วอ่ะ <laughs> ฉันเสียใจ ฉันเข้าใจเธอนะเจด้าที่เธอร้องไห้เสียใจอ่ะแต่ว่านะตอนนี้อ่ะเธอต้องตั้งสติก่อนนะถ้ามัวแต่ร้องไห้อ่ะโน้ตบุ๊กของเธอเนี่ยอาจจะต้องตกไปเป็นของฟุ้งฟิ้งจริงๆก็ได้นะ <laughs> จะให้ฉันทำยังไงล่ะเชอรี่บอกฉันมาสิฉันว่านะเรื่องนี้อ่ะพูดยังไงไปอ่ะยังไงฟุ้งฟิ้งก็ไม่ยอมรับหรอกว่าตัวเองเอาไปอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีพิสูจน์นะหาหลักฐานพิสูจน์ให้ได้ว่าฟุ้งฟิ้งเนี่ยไม่ใช่เจ้าของโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นน่ะเจด้า <laughs> เธอก็พูดได้นี่เชอรี่เธอไม่ใช่เจ้าของซะหน่อยอ่ะฉันเองฉันเป็นเจ้าของฉันยังนึกไม่ออกเลยอ่ะว่าจะพิสูจน์ยังไงอ่ะ <laughs> นี่พวกเราเดี๋ยวค่อยคิดทีหลังแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้อ่ะอย่าเพิ่งปล่อยให้ฟุ้งฟิ้งกลับบ้านไปก่อนล่ะไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวโน้ตบุ๊กเอากลับคืนมาไม่ได้แน่เลยอ่ะป้าป้าเดี๋ยวพวกเราอ่ะรีบวิ่งไปหาฟุ้งฟิ้งกันก่อนดีกว่านะจริงด้วยนะเจด้าอย่าเพิ่งร้องไห้มากล่ะเดี๋ยวเธอเนี่ยก็ปวดหัวหรอกนะพวกเราเป็นห่วงน่ะเอาล่ะไปกันได้แล้วเดี๋ยวฉันนำเลยแล้วกันนะเจด้าจ้าหยุดร้องได้แล้วรีบตามพวกเรามาแล้ว <laughs> ไม่มีแรงจะเดินแล้วนีออนก็ไม่เข้าข้างฉันฉันเสียใจเสียใจทุกอย่างเลย <laughs> โอ้ยเจด้าเนี่ยน่าสงสารจริงๆเลยนะนี่เจด้าไม่เป็นไรนะฉันเข้าใจความรู้สึกเธออะยังไงเธอก็มีพวกเราคอยช่วยอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงล่ะ <laughs> ขอบใจนะคอปเปอร์ที่คอยปลอบฉันน่ะนี่นีออนจ้าขอบใจนะที่ช่วยฉันน่ะถ้าไม่มีเธอแล้วก็ฉันเองอ่ะก็คงโดนจับได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่สิไม่ใช่โดนจับได้ฉันเองอ่ะนะก็คงโดนเข้าใจผิดแน่เลยอ่ะอ๋อไม่เป็นไรหรอกฟุ้งฟิ้งว่าแต่นะวันนี้เธอกลับบ้านยังไงอ่ะอุ๊ยนีออนถามแบบนี้อ่ะอยากจะกลับบ้านพร้อมฉันอย่างนั้นเหรอเออนีออนถ้าเกิดว่าเธอไม่รังเกียจแล้วก็กลับบ้านพร้อมฉันก็ได้นะอ๋อว่าแต่นะแล้วบ้านเธออยู่แถวไหนอ่ะไม่ใช่ว่ากลับคนละทางนะฟุ้งฟิ้งนี่บ้านฉันนั่นเหรอนีออนบ้านฉันเนี่ยก็อยู่นี่ฟุ้งฟิ้งจะกลับบ้านอย่างนั้นเหรอฉันไม่ให้เธอกลับไปไหนหรอกนี่ยะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะเสียงใครอย่ามาเสียงเจด้าเลยอ้าวนี่เจด้าเฮ้ยว่ายังไงล่ะจ๊ะอ๋อนี่พวกเธอเนี่ยยังไม่เลิกตอแยฟุ้งฟิ้งอีกอย่างนั้นหรอนี่นีออนฉันน่ะอยากจะบอกว่าโน้ตบุ๊กอันนี้เป็นของฉันจริงๆนะฉันอยากจะพิสูจน์ให้เธอดูแล้วมันเป็นยังไงน่ะอุ๊ยวายตายแล้วนี่เจด้าเธอจะพิสูจน์อย่างนั้นเหรอว่าโน้ตบุ๊กอันนี้เป็นของเธอน่ะ <laughs> พิสูจน์ยังไงเหรอพิสูจน์ให้ตายเนี่ยยังไงก็ไม่ใช่ของเธออยู่ดีนะจ๊ะ นี่เจด้าที่เธอบอกว่าจะพิสูจน์อะทำยังไงอย่างนั้นเหรอรีบๆทำซะสิฉันจะได้รีบกลับบ้านแล้วเนี่ย นี่เจด้านี่เธอถึงขั้นร้องไห้เลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> ดูสิยังมีน้ำตาซึมอยู่เลยอ่ะไม่มีใครคอยเช็ดน้ำตาให้นะสิท่า เอ้ยดูฟุ้งฟิงสิมันล้อเลียนฉันอีกนะนี่เจด้าไม่เป็นไรนะเธอมีคราบน้ำตาอยู่อ่ะเดี๋ยวฉันช่วยเช็ดนะไม่มีใครช่วยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเช็ดให้เธอเองนะเจด้าเออขอบใจนะเชอรี่ว่าแต่นะเธอก็มีคราบน้ำตาเหมือนกันน่ะงั้นเดี๋ยวฉันช่วยเช็ดให้ละกันอืมดีใจจังเลยที่เจด้าทำดีกับฉันน่ะนี่เธอสองคนน่ะเช็ดน้ำตากันพอหรือยังอย่างนั้นเหรอถ้าเช็ดกันพอแล้วเนี่ยฉันจะได้กลับบ้านสักทีหนึ่งนะ <laughs> นี่คนอย่างเธอน่ะอย่าเพิ่งกลับนะมานี่แล้วฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูเออว่าแต่นะเชอรี่พิสูจน์ยังไงนะฉันนึกไม่ออกอะ่ะเฮ้ยเจด้าเธอเนี่ยเอาอีกแล้วนะเฮ้ยพูดจาอะไรเนี่ยจะพิสูจน์พิสูจน์ยังไม่รู้อีกเหรอจะพิสูจน์ยังไงอะเสียเวลาชะมัดเลยเออคือว่านะจ๊ะเจด้าถ้าเกิดว่าฉันพูดอะไรออกไปแล้วว่าเธออย่าโกรธฉันได้ไหมพอดีว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยกระเป๋าโน้ตบุ๊กของเธอเนี่ยฉันทำดินสอเปื้อนเอาไว้นะจ๊ะฮะอะไรนะเชอรี่นี่นี่เธอทำรอยดินสอเปื้อนกระเป๋าโน้ตบุ๊กของฉันอย่างนั้นเหรออืมใช่แล้วละจ้ะเจด้าฉันขอโทษนะที่เพิ่งบอกเธอตอนนี้น่ะเฮ้ยหน่อยเชอรี่ทำกระเป๋าฉันเปื้อนอย่างนั้นหนอกลับไปเนี่ยฉันก็ต้องเอาไปซักอีกนะสิเออเดี๋ยวก่อนนะจะว่าไปเนี่ยเชอรี่บอกว่าทำรอยดินสอเปื้อนที่กระเป๋าโน้ตบุ๊กของเจด้านี่ดาเอ้ยว่าแต่นะแล้วกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่ฟุ้งฟิ้งถืออยู่อ่ะมันมีรอยดินสอเปื้อนหรือเปล่าน่ะเรื่องเธอเอาไว้ก่อนนะเชอรี่ไหนฉันขอดูซิมันมีรอยดินสอเปื้อนที่กระเป๋าโน้ตบุ๊กของฉันจริงหรือเปล่าเนี่ยนั่นไงฉันเห็นแล้วมันมีรอยดินสอเปื้อนจริงๆด้วยนะนี่เชอรี่เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาเคลียร์กันทีหลังละกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยฟุ้งฟิ้งเธอเอากระเป๋าโน้ตบุ๊กของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเอ้ยเอายังไงดีล่ะเนี่ยโดนจับได้ซะแล้วว่ะโอ้ยก็แค่รอยดินสอเปื้อนป่ะแล้วจะพิสูจน์ได้ยังไงล่ะว่ารอยดินสอนั้นมาจากดินสอที่เชอรี่เขียนน่ะเอ้ยในห้องเรียนเราอะนะใครๆก็ใช้ดินสอกันทั้งนั้นแหละมันจะไปเปื้อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติป่ะเฮ้ยเรื่องปกติอย่างนั้นเหรอเออจริงด้วยนะนีออนก็พูดถูกอะอะไรของเจด้าเนี่ยแค่รอยดินสอที่เชอรี่พูดเนี่ยไม่ได้มีน้ำหนักพอให้เชื่อถือหรอกนะยะเจด้าเธอเนี่ยจะมามองแค่รอยดินสอเปื้อนแล้วก็มาบอกว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของเธอไม่ได้หรอกนะจ๊ะเพราะว่าฉันก็ใช้ดินสอเหมือนกันจ้า หน่อยนีออนนี่เธอเข้าข้างฟุ้งฟิ้งอย่างนั้นเหรอรอยดินสอเปื้อนที่เชอรี่ทำไว้อะนะมันก็พิสูจน์ได้แล้วป่ะทำไมเธอถึงเรื่องมากจังเลยอะนี่เจด้านีออนเนี่ยเขาก็พูดมีเหตุผลนะเธอควรจะฟังเขาบ้างนะจ๊ะรู้ไหม อืมจะว่าไปเนี่ยที่นีออนพูดอะนะก็มีเหตุผลอยู่นะรอยดินสอเปื้อนน่ะก็ในห้องเรียนเราใช้ดินสอกันทั้งนั้นเลยอะอีกอย่างหนึ่งนะฟุ้งฟิ้งก็ใช้ดินสอเพราะฉะนั้นน่ะนะการที่จะมีรอยดินสอเปื้อนกระเป๋าเนี่ยมันก็ดูเป็นเรื่องปกติไม่น่าแปลกแล้วนะเพราะอย่างฉันเองเนี่ยฉันก็ยังทำดินสอเปื้อนกระเป๋าตั้งหลายทีไปเลยจนมันดูเก่าน่ะแล้วแบบนี้เนี่ยจะช่วยเจด้าพิสูจน์ได้ยังไงกันล่ะว่ากระเป๋าใบนั้นกับโน้ตบุ๊กอะเป็นของเจด้าจริงๆน่ะนี่ฟุ้งฟิงเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาคืนมาให้ฉันเอ้ยเจด้าอะไรเนี่ยจะเกินไปหรือเปล่าอะเฮ้อเอามันนี่มาฉันจะเอามาคืนฟุ้งฟิงเอ้ยนีออนมาขัดขวางฉันทำไมกันเล่า <laughs> เจด้าเธอทำตัวแบบนี้เนี่ยไม่น่ารักเอาซะเลยนะนี่เจด้าโน้ตบุ๊กของเธอได้ตั้งรหัสผ่านเอาไว้หรือเปล่านะเอ๊ะรหัสผ่านอย่างนั้นเหรอเชอรี่ฉันตั้งเอาไว้นะเฮ้ยแย่ละสิตั้งรหัสผ่านเอาไว้ด้วยอย่างนั้นเหรอเจด้าจ้าถ้าเธอตั้งรหัสผ่านเอาไว้อะโน้ตบุ๊กอันนั้นน่ะเธอลองใส่รหัสผ่านเลยนะถ้าเป็นของเธอจริงเนี่ยมันก็สามารถปลดล็อกได้นะอ๋อนี่ฟุ้งฟิ้งแล้วเธอได้ตั้งรหัสผ่านโน้ตบุ๊กของเธอเอาไว้หรือเปล่าอ่ะเออเออตั้งสินีออนทำไมฉันจะไม่ตั้งล่ะฉันตั้งไว้อยู่แล้วแหละอ๋องั้นก็ดีเลยนะงั้นเอาโน้ตบุ๊กเธอมานี่มาเดี๋ยวเธอช่วยใส่รหัสผ่านให้ฉันดูหน่อยได้ไหมจะได้รู้ว่านี้เนี่ยเป็นของเธออย่างแน่นอนอ่ะพวกนั้นอ่ะนะจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเธออีกยังไงล่ะนีออนฉันขอใส่รหัสผ่านก่อนได้ป้ะมันเป็นของฉันนี่ฟุ้งฟิ้งฉันเชื่อใจเธอนะเธอใส่รหัสผ่านได้เลยฉันเนี่ยอยู่ตรงนี้ข้างๆเธอแล้วเออนีออนคือว่านะฉันฉันจำรหัสผ่านไม่ได้อ่ะโทษทีนะเอ๊ะแปลกจังเลยนะโน้ตบุ๊กเนี่ยก็เพิ่งออกมาใหม่ไม่นานเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องเพิ่งซื้อมาสิแล้วทำไมถึงจำรหัสผ่านไม่ได้ล่ะเออเออคือว่าฉันความจำสั้นน่ะแต่ว่ารักฉันยืนยาวนะจ๊ะนีออนเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะนั่นนะเฮ้ยอย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะงั้นเอาอย่างนี้นะฉันว่าเธอเอาโน้ตบุ๊กมานี่มาเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาให้เจด้านะเจด้าเธอใส่รหัสผ่านเลยถ้าเป็นของเธอจริงๆแล้วก็เธอก็ต้องรู้รหัสผ่านใช่ไหมอันนี้เจด้าเอาไปใส่เฮ้ยแย่แล้วทำยังไงดีเนี่ยโน้ตบุ๊กไปอยู่ในมือเจด้าแล้วอะนีออนคอยดูให้ดีนะฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าโน้ตบุ๊กอันนี้ค่ะเป็นของฉันไม่ใช่ของฟุ้งฟิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันกับเชอรี่ก็ไม่ได้โกหกได้ด้วยนะคอยดูฮะคือว่าแต่นะแล้วรหัสฉันอะไรอะฉันลืมนึกไม่ออกอะเชอรี่ช่วยฉันนึกทีสิเออเจด้าเธอไม่เคยบอกรหัสผ่านโน้ตบุ๊กกับฉันนะตกลงเธอจำได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ลืมเหมือนฟุ้งฟิ้งนะนี่เจด้าลองนึกดูดีๆนะถ้าเกิดว่าเธอนึกไม่ออกเนี่ยแบบนี้พวกเราช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วนะนี่เจด้าลองนึกดูดีๆนะว่าปกติแล้วเนี่ยเธอชอบตั้งรหัสผ่านแบบไหนอ่ะค่อยๆนึกนะว่ายังไงเจด้าตกลงเนี่ยเธอยังจะยืนยันอยู่ไหมว่าเธอเป็นเจ้าของโน้ตบุ๊กจริงอ่ะถ้าเกิดว่าเธอนะใส่รหัสผ่านได้แล้วก็ฉันถึงจะยอมรับนะว่าสิ่งที่เธอพูดเนี่ยมันเป็นความจริงน่ะเออทำยังไงดีล่ะทีนี้เฮ้ยจะว่าไปนะมองหน้านีออนแล้วเฮ้ยดูเหมือนว่าจะจะนึกรหัสผ่านออกแล้วว่ะนี่เจด้านึกออกแล้วก็ใส่เลยสิ แย่ละสิ ปล่อยไว้แบบนี้อ่ะนะ ฉันโดนจับได้พอดีว่าขโมยของน่ะ เออเออนีออนคือว่านะฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วว่านี่เจด้าถ้าเกิดว่าเธออยากได้โน้ตบุ๊กนั่นมากแล้วก็ก็เอาไปเลยนะ ฉันยกให้เธอเลยแหละเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนล่ะ นี่ฟุ้งฟิงเดี๋ยวก่อนสิจะรีบไปไหนกันนะฮะกลัวพวกเราจับได้หรือไงว่าเธอน่ะเป็นคนโกหกขี้ขโมยน่ะอ๋อนี่ฟุ้งฟิงเธอจะกลับบ้านกับฉันไม่ใช่หรออย่าเพิ่งไปดิมามาเดี๋ยวมันรอดูพร้อมกันดีกว่านะ ยังไงเนี่ยโน้ตบุ๊กอันนี้ก็เป็นของเธออยู่แล้วนี่จะเอาไปให้เจด้าทำไมเล่าเฮ้ยนีออนยื้อฉันเอาไว้อะเอายังไงดีล่ะทีนี้อะเอาล่ะนีออนเดี๋ยวฉันเนี่ยจะใส่รหัสผ่านแล้วนะเธออยากรู้ไหมว่ารหัสผ่านของฉันเนี่ยคืออะไรล่ะนีออนมาเดี๋ยวฉันบอกให้ฟังแล้วกันนะ รหัสผ่านของฉันน่ะนะก็คือ J Love N ยังไงล่ะเดี๋ยวขอใส่แป๊บได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ได้ล่ะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างฉันแล้วแหละดีนะที่เจด้าเนี่ยใส่รหัสผ่านผิดนะเฮ้ยทำไมมันถึงใส่ไม่ได้เราก็รหัสผ่านของฉันเนี่ยมันมีอยู่แค่อันเดียวแบบนี้ใช้มาตั้งหลายปีแล้วว่ะนี่เจด้าจ้าเธอใส่รหัสพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ผิดหรือเปล่าน่ะลองทำใหม่ดูนะอ๋อจริงด้วยอ่ะฉันลืมไปเลยนะแอลลี่ขอบใจนะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยใส่ใหม่ละกันอาฮะในที่สุดก็ปลดล็อกได้แล้ว นี่นีออนดูสิเนี่ยเห็นไหมโน้ตบุ๊กของฉันน่ะเนี่ยรหัสผ่านนี้ของฉันจริงๆนะ อันนี้ของฉันฉันปลดล็อกได้แล้ว เย้ในที่สุดก็ได้รู้กันสักทีหนึ่งนะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเป็นของใครกันแน่น่ะเป็นไงล่ะนีออนเชื่อฉันหรือยังล่ะว่าฉันกับเชอรี่เนี่ยไม่ได้โกหกนายน่ะเอ้ยหมั่นไส้ชะมัดเลย เออเจด้าเชอรี่ ฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันน่ะเข้าใจพวกเธอผิดอ่ะ นี่ฟุ้งฟิงฉันไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้อ่ะนี่เป็นเด็กใหม่แท้ๆนะ แต่มาออกลายตั้งแต่วันแรกเลย แบบนี้อ่ะฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอแล้ว เออนี่นีออนจ้าคือว่านะคือฉันฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะจริง ๆ ฉันจำได้ว่าเครื่องนี้เป็นของฉันนี่นาสงสัยเกิดการเข้าใจผิดอะไรกันแล้วล่ะนีออนอย่าโกรธฉันเลยนะ คนทำผิดอะนะ เวลาโดนจับได้ก็มักจะแก้ตัวแบบนี้แหละฉันเข้าใจดีนะ เพราะว่าฉันทำบ่อย เอ้ยไม่ใช่สิ ฉันรู้นะว่ามันเป็นยังไงอะนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเธอทำผิดแบบนี้แล้วก็ ฉันว่านะ พวกเราเนี่ยควรไปฟ้องผออให้ไล่เธอออกเลยดีไหมอะอือหือเจด้าอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอโทษ คือว่าฉันน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะจ๊ะเจด้าเออนีออนช่วยฉันด้วยสิ ฉันขอโทษนะ ฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงใครหรือว่าขโมยของใครเลยนะ ช่วยไม่ได้นะฟุงฟิงก็เธอเป็นคนขี้ขโมยเองนี่นา เดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวไปฟ้องผออก่อนละกันนะ บ๊ายบายอื้อหือหือหน่อยเจด้าคิดจะไปฟ้องผอออย่างนั้นเหรอ คิดเหรอว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะจบลงง่ายๆเนี่ยไม่มีทางหรอกนะยะ